สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้วันที่ห้าแล้วนะคะ ก็เจอกันในคลิปสองตัวล่างประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ ก็ก่อนจะชมคลิปนะคะ ก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นเพียงสถิติและแนวทางการคำนวณหาค่าความน่าจะเป็น ใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะคะ ก็ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องแสดงความยินดีนะคะแสดงความยินดีกับ คุณผู้ชมทุกคนด้วยเนาะที่ ถูกรางวัลกันไปนะคะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างก็เห็นมีมาคอมเมนต์บอกด้วยนะ บอกว่าเออ ได้รางวัลนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะ ก็ได้กันเยอะนะคะ ก็ถูกกันทั่วหน้าเนาะก็ดีใจด้วยนะ เพราะว่า ตอนที่แม่เบญลงคลิปนะคุณผู้ชม อ่า <coughs> ตอนที่แม่เบญลงคลิปนะคะแม่เบญก็ได้คุยเนาะว่า เอ่อในสองตัวล่างนี้อาจจะมีสองตัวบนด้วย เพราะว่า สามงวดแล้วนะคะสามงวดแล้ว ที่ คลิปของเรานะคลิปล่างของเรามีเลขบนอยู่ด้วยนะคะคุณผู้ชมทีนี้ สำหรับงวดนี้นะคะ เอ่อจะมีหรือไม่นะก็ต้องมารอรุ้นกันเนาะคุณผู้ชมก็ <coughs> ขออภัยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะวันนี้ที่บ้านสิบเก้าองศานะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนเอ่ออากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ สิบเก้าองศาเนาะ ทีนี้ เอ่อ ใครถูกก็ ไปทำบุญด้วยนะคุณผู้ชมไม่ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดนะเราบริจาค ให้กับคนที่ไม่มีเนาะคนที่ลำบากกว่าเรานะคะก็ได้บุญเยอะนะคะก็ สำหรับ งวดนี้นะคะแม่เบนก็ ใช้นะ หลักสิบล่างนะคุณผู้ชมหลักสิบล่างมันมันงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วมัน เด่นเจ็ดแต่มันไม่ออกนะมันมาออกเลขแปดนะคะ มาออกเลขแปดเนาะแต่งวดนี้เด่นเจ็ดอีกนะจะมาหรือไม่นะเด่นเจ็ดรองแปดอีกแล้วนะคะเด่นเจ็ดรองแปด แล้วมีสี่อยู่ด้วยนะคะสี่จะจะมาไหมคุณผู้ชมนะคะ สี่จะมาไหมนะคะ แต่ในนี้ไม่เป็นไม่ได้เอาสี่นะคะไม่ได้เอาสี่มานะคะ ถ้ามีสี่คุณผู้ชมก็ให้จับเป็น สี่ห้าสี่หกแล้วกันนะคะ สี่ห้าสี่หกเนาะเผื่อมันมาเลขสี่นะเลขสี่มีอยู่สองสูตรและเลขเก้าด้วย เลขเก้ามีหนึ่งสูตรแม่เบนก็ไม่ได้เอามานะ ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า มีอยู่เด่นเลขเจ็ดนะหลักสิบล่างนะสิบหกนะ <coughs> งวดแล้วก็เลขแปดหนึ่งแปดจะมาอีกไหมหนึ่งสองสามสี่ มีอยู่สี่สูตรเอาแล้วเลขสามหนึ่งสองนะเลขสี่ก็สองนะ เลขหนึ่งก็สองนะคุณผู้ชม ทีนี้สำหรับหลักหน่วยล่าง <coughs> ก็เป็นที่มาของอันนี้นะคะ อันนี้ไม่เป็นใช้ เอ่อสิบล่างสูตรที่เข้างวดที่แล้วเพิ่งเข้างวดที่แล้วนะมันหลุดมาหลายงวดนะเพิ่งเข้างวดที่แล้วงวดนี้มันได้แปดหนึ่งเจ็ดเนาะ แล้วก็หลักหน่วยล่าง เดี๋ยวไม่เป็นจะเอาให้ดูเนาะทีนี้ หลักหน่วยล่างงวดที่แล้วเด่นที่เลขสี่มันก็มาเลขสี่จริงๆนะ มาเลขสี่จริงๆนะคุณผู้ชมนี้งวดนี้เด่นที่เลขหกเลขแปดเลขห้า เลขหกเด่นที่สุดเลยนะเลขหกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสูตรเลยนะเลขแปดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่นะคะ <coughs> ทีนี้เลขห้า เลขห้าหนึ่งสอง หนึ่ง สอง สามนะคะ หนึ่งสอง สาม เลขห้าสามนะคุณผู้ชม เลขเก้าเลขเก้าหนึ่งสองสามสี่ เออ เลขเก้าเยอะกว่านะ เลขเก้าเยอะกว่านะคุณผู้ชม ไม่เป็นขออภัยด้วยเนาะ โทรศัพท์ไม่เป็นเสียนะคะไม่ได้ยินเสียงนะคะแต่เวลาลงคลิปมันจะมีเสียงไหมคุณผู้ชมก็มาคอมเมนต์บอกด้วย เพราะว่าเมื่อวานน้ำเข้านะใช้เมื่อวานไม่ได้ใช้โทรศัพท์ น้ำเข้าแล้วก็ มันช็อตแล้วก็ ตัวไอตัวที่ นั่นนะคะ รองเลขห้าแล้วกันเนาะ เลขห้าเนาะ ช่วงนี้มันจะมี โฆษณาเลือกตั้งนะคุณผู้ชมมันก็จะได้ยินเข้ามาอยู่ ไกลๆนะ เก้า ทีนี้หกแปดเก้าจะมาไหมหรือว่ามันจะมาตัวสำรอง นะคะ มาตัวสำรอง หนึ่ง สามห้านะคะ แม่เบนก็เลยต้องจับมาแบบนี้นะคุณผู้ชม จับมาแบบนี้นะคะ แปด แปดหก นะแปดหก แปดเก้า แปดแปดนะคะแล้วก็ เจ็ดหก เจ็ดเก้าเจ็ดแปดนะคะ หนึ่งหกไหนหนึ่งหกเอาหนึ่งหกไม่ได้เอามานะหนึ่งหก หนึ่งหกด้วยนะคุณผู้ชม <coughs> นี่นะคะ มัน <coughs> มันผิด อะไรหรือเปล่านะคุณผู้ชม โอ้ยมันติดไอ้นั่นหรือเปล่าคุณผู้ชม ติดโฆษณาหรือเปล่าไม่ใช่นะมันไม่ใช่เสียงเพลงเนาะ ปล่อยมันไปเถอะมันไม่ได้มาแถวนี้แต่มันเสียงมัน ไม่เป็นอยู่ใต้ลม ทีนี้ ตามที่ตามที่ที่ไม่เป็นดูเลขวิ่งเนาะวิ่งบนเอ้ยไม่ใช่วิ่งบนล่างแล้วก็วิ่งล่างนะมันก็เด่นที่ตัวนี้นะคุณผู้ชม เด่นที่ตัวนี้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 นะคะ เด็ดเจ็ดห้า เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสามนะคะ ทีนี้ ถ้ามันไม่มา ถ้ามันจะมาเลขเก้า มีความเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชม ถ้ามันมาเลขเก้าเนาะ มันมีอยู่สูตรหนึ่งนะที่มันมาเลขเก้า มันเป็นไปได้นะคุณผู้ชมไอ้ที่เด่นเด่นไม่มา มันมาไอ้เลขที่ไม่เด่นเนี่ยเนี่ยมันมีอยู่ มันก็จะมา เดี๋ยวประมาณนี้นะคุณผู้ชมถ้ามาเก้านะมันก็จะมาเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหก นะคะ ถ้ามาเก้านะคะ ถ้ามันมาเลขเก้าถ้าพวกนี้มันไม่มานะคุณผู้ชมแต่ว่าน้ำหนัก เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดแปดนี้ มาอันดับหนึ่งเลยนะแล้วก็เจ็ดสามเนาะ ทีนี้ไอตัวตัวรองก็คือพวกนี้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดสามมันน่าจะมารองมากกว่าแต่ไม่เป็นเอาไปตรงนี้ด้วยเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยว สามมันเลขดับนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะดับได้ไหม เดี๋ยวไม่เป็นให้ดู เลขดับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเรา อันนี้ไม่ได้มาวงทีหลังนะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือวงตั้งแต่ ตั้งแต่เอ่อลงคลิปไปนะไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปดับล่างแต่ว่าแทรกเข้าไปในคลิปนะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นก็ก็จะจับ จับเลขดับเราไปเป็นเลขเด่นทันทีเนาะมันดับได้อยู่หมดเลยนะดับสองดับหกดับสองดับหนึ่งดับสามนะ หนึ่งสองสามหกดับอยู่นะมันออกแปดสี่นะคะ ทีนี้งวดนี้ งวดนี้เลขหนึ่งเลขสามเลขสี่เลขแปดดับนะ สี่นี่ดับสองเลยนะ จะดับอยู่ไหมคุณผู้ชม ดับสองเลยนะคะจะดับอยู่ไหม ถ้าดับไม่อยู่มันก็จะมาสี่ห้า สี่หก นะคะสี่ห้าสี่หก สี่เก้า นะคะ ถ้าดับไม่อยู่ ถ้าสี่ดับไม่อยู่มันก็จะมาสี่ ห้า สี่เก้า นะคะ สี่ห้าสี่เก้า สี่หก ถ้าดับไม่อยู่นะคุณผู้ชม เพราะว่าบางทีเลขเด่นมันเลขดับมันกลายเป็นเลขเด่นก็มีนะคะ เลขแปดก็ดับ นะคะเลขแปดก็ดับนะคุณผู้ชมเลขแปดก็ดับ เนี่ยดับดับสามดับแปดดับสี่สองสูตรดับหนึ่งนะถ้า ถ้าพวกนั้นมันดับอยู่ก็จะเป็น เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้านะคุณผู้ชม เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า เก้าห้า นะเก้าห้าเก้าเจ็ด เก้าหก นะคะ เพราะว่าแปดมันดับเนาะ อันนี้ก็ติดดับ แต่มันเด่นนะคุณผู้ชมเจ็ด อันนี้มันดับหนึ่งเลยนะเจ็ดห้า ลองมาเจ็ดหกนะคะ เนี่ยไม่เป็นถึงนั่นก่อนนะนอกนั้นก็คือตามตามไปเนาะ ทีนี้เลขเลขวิ่งเลขวิ่งเท่าที่ไม่เป็นได้ดู มันมี งวดที่แล้วมัน ไม่เป็นเอาไปตรงไหน วิ่งล่าง คลิปมันจะยาวอีกนะคุณผู้ชม วิ่งบนล่างดีกว่าเนาะวิ่งบนล่างมันแม่นกว่าวิ่งล่างนะคะ วิ่งบนล่างสูตรนี้มัน สูตรนี้มันไม่เข้างวดนี้มันได้แปด แปดนี้มันน่าจะไปบนมากกว่าหรือว่ามันจะมาอีก นะคะ ถ้ามาอีกมันก็จะมาเก้าแปดตัวนี้นะคุณผู้ชมเก้าแปดเจ็ดแปด นี่นะ เดี๋ยวไปเป็นให้ดู เอ่อ วิ่งบนล่างมันจะแม่นกว่า เนี่ย มันมันผิดงวดหนึ่งเนาะแล้วมันมาเข้างวดที่ ศูนย์หนึ่งนี่มันออกหกหนึ่งมันเข้าที่บนแล้วก็งวดที่ผ่านมามันได้แปดกับเก้าแปดนี้มันมาล่างเก้านี้มันไปบนนะคุณผู้ชมงวดนี้มันได้เจ็ดกับแปดไม่เป็นถึงว่า แปดนี้มันน่าจะไปบนมากกว่า เจ็ดนี้มันน่าจะมาล่าง นะคะ มันน่าจะมาหลักสิบ อ่าทีนี้เรามาดู ดูอีกสูตรหนึ่ง สูตรมันมีเยอะคุณผู้ชม สูตรนี้ งวดนั้นมัน มันเข้า สองสองตัวบนตรงๆเลยนะ อันนี้ไม่เข้านะมันผิดนะคุณผู้ชมไม่เป็นไปวงผิด ไม่เป็นไปวงผิดขออภัยด้วยเนาะ ผิดนะ งวดนี้มันได้ศูนย์สองห้าไม่เป็นถึงว่า ห้านี้ มันจะไปบนหรือล่าง นะคะ ถ้ามันมาบนมันก็จะมาเก้าห้าเอ้ยมา มาเก้าห้าสี่ห้า ถ้ามาล่างนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ สี่ห้าเก้าห้าแปดห้า เจ็ดห้านะคะ หนึ่งห้า ถ้าหนึ่งดับไม่อยู่ ดูไปเรื่อยๆก่อนเนาะ คลิปมันยาวก็ไม่เป็นไร อันนี้ เก้ากับศูนย์งวดที่แล้วได้เจ็ดกับแปดแปดมาล่างเนาะ เก้ากับศูนย์เนี่ยคุณผู้ชมไม่เป็นว่า เก้าแปดเนี่ย มันจะมาบนหรือล่าง แปด อันนี้ งวดที่แล้วผิด งวดนี้มันจะได้อะไรไม่เป็น แปดบวก เก้า บวกสามบวกสามบวกสาม สิบเจ็ดยี่สิบยี่สิบสาม อืม ได้สามกับหก ถ้าหกตัวนี้นะคุณผู้ชม มันมามันก็จะมาเจ็ดหก เพราะว่าหกนี้ไม่เด่นบนนะเด่นล่างเจ็ดหก เก้าหก นะคะ เจ็ดหกเก้าหก อันนี้เป็นให้ดู อันนี้ อันนี้มาล่างเลยนะ มาล่างตรงๆเลยนะคุณผู้ชม งวดนี้ได้ได้เลขเดิม มันจะมา ตัวนี้น่าจะไปบนมากกว่ามั้ง ถ้ามาล่างมันก็จะมานี่แหละคุณผู้ชมเจ็ดแปดนี่แหละ เจ็ดแปดเก้าแปดนี่แหละนะคะ หรือว่ามันจะไปบนหมดเลยนะ เพราะมันมาล่างแล้วเนาะ นี่อีกสูตรหนึ่ง สูตรเก่าๆทั้งนั้นแหละคุณผู้ชมดูจนกระดาษยุ่ยหมดแล้วเป็นปีแล้วสูตรพวกนี้นะ อืมอันนี้ งวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ได้ ศูนย์กับหนึ่ง แต่แล้วงวดก่อนนู้นเข้าล่างสี่หกงวดที่แล้วไม่เข้านะทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปดู วิ่งบน เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ไม่เป็นถึงว่าเนาะ งวดที่แล้วมันได้ งวดงวดนู้นมันมันเข้าล่าง เข้าล่าง ออกสี่หก มันได้หกกับสี่ เข้าล่างด้วยเข้าบนด้วย เนี่ย สูตรนี้เข้าดีมากๆเลยนะ มันหลุดมางวดหนึ่ง มันมายาวมากเลยนะคุณผู้ชม ยาวมากแต่มันหลุดงวดนี้ที่ออกสี่ศูนย์สี่ อะไรแล้วมันก็มาเดินมันมาล่างเลยงวดที่แล้วมันก็มาล่างเนาะแปด แล้ว มันมาล่างอย่างเดียวงวดก่อนนู้นมาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ได้แปดกับหกอีกแล้วนะคะ เป็นไปได้ไหมมันจะมาแปดหกตัวนี้นะ เนี่ย อะไรมันก็เป็นไปได้เนาะคุณผู้ชม แปดกับหก ถ้าหกมันมาล่างมันก็จะมาเก้าหก แปดหก เจ็ดหกนะคะ แต่ถ้าแปดมามันก็จะมาเก้าแปด เจ็ดแปด นะคะ แปดแปดนะคุณผู้ชม อันนี้วิ่งบนล่างนะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมาศูนย์กับแปด งวดที่แล้วไม่เข้าไม่เข้าสองงวดแล้ว งวดนู้นเข้าทั้งบนทั้งล่าง ที่ออกศูนย์สี่สี่ศูนย์นะ งวดงวดนู้นไม่เข้างวดนี้ไม่ไม่เข้าสองงวดงวดนี้นะคะ ไอ้ศูนย์กับแปด เนี่ยกังขาแปดนี้ แปดนี้มันไปบนหรือไปล่างนะคะ นี่ อันนี้ อันนี้มาบนเลยนะเก้าสี่เลยนะอันนี้ เข้าดีเหมือนกันนะสูตรนี้นะคุณผู้ชมวิ่งบนล่างนะคะงวดนี้ได้สี่เจ็ดศูนย์สาม ไอ้สี่ตัวนี้ มันเยอะมากเลยนะแล้วก็เจ็ดเจ็ดนี้ถ้าเจ็ดนี้มาก็จะมาเจ็ด เจ็ดเรานี่แหละคุณผู้ชมเจ็ดห้าเจ็ดแปด เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้านี้เนาะ เก้านี้ก็คือสำรองเนาะ ห้าเด่นเจ็ดห้าเจ็ดหกเด่น มันยาวแล้วคุณผู้ชมคลิปยาวแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์ อีกทีหนึ่งนี่นี่นี่ตัวนี้ เจ็ดกับแปดอีกแล้วนะเจ็ดกับแปดอีกแล้ว ฉะนั้นเจ็ดแปดไม่น่ามาเพราะว่ามันเนี่ยคู่ แปดนี้น่าจะไปบนมากกว่า เจ็ดกับแปด แปดมาแรงมากเลยคุณผู้ชม วิ่งบนก็มีแปดเยอะมากเลยนะแปด อันนี้วิ่งบนล่างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคุณผู้ชมเอ่อ คลิปนี้นะคะสรุปนะคะสรุปเด่น เด่นสุดก็คือเจ็ดห้าเจ็ดหก นะเจ็ดห้าเจ็ดหกนอกนั้นก็คือตัวสำรองหมดเลยนะ ถ้าเจ็ดมามันก็จะมาเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหก รองก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแต่ถ้าเก้ามาก็จะมาเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหก แต่สี่มาก็จะมาสี่ห้าสี่เก้าสี่หก นะคะ ถ้าแปดมาก็จะมาแปดห้าแปดเจ็ด แปดหก นะคะ แล้วก็ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคุณผู้ชมคลิปมันจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็คลิปมันยาวมากแล้วนะคุณผู้ชม ถ้าเก้ามานะเก้ามามันก็มาเก้าแค่นี้นะถ้ามาเจ็ดมามันก็จะมา เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดแปด สำรองก็คือพวกนี้นะคุณผู้ชมอันนี้คือเด่นเนาะแต่ถ้าสี่มาก็จะมาสี่หกสี่ห้าสี่เก้า สี่หกสี่ห้าสี่เก้านะคะถ้าสี่มาอีกนะ แล้วก็ถ้าแปดมาก็จะมาแปดห้าแปดเจ็ดแปดหกนะคะ ส่วนหนึ่งนี้ ก็คือกันกันไว้นะคุณผู้ชมหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็คือกันกันไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะก็ฟังคำเตือนอีกรอบเนาะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยคลิปนี้เป็นเพียงหลักการคิดทางคณิตศาสตร์เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆด้วยด้วยแม่เบนก็จะลงแค่ชุดเดียว แค่นี้นะคะเดี๋ยวแม่เบนจะเอาวิ่งล่างแล้วก็วิ่งเอ่อ อันนี้วิ่งบนล่างเนาะเมื่อกี้เนาะเอาให้ดูแล้วต่อไปก็จะเอาวิ่งล่างมาเทียบอีกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ ก็จะไม่ไม่ไม่สรุปนะคุณผู้ชมจะเอาตัวนี้แหละเพราะว่าสรุปเดี๋ยวก็เป๋นะเพราะว่า เราเราค่อนข้างที่จะมั่นใจเนาะ อันดับหนึ่งเลยก็คือเจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะ อันดับสองก็คือพวกนี้นะ นอกนั้นก็คือตัวกันหมดเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะก็ <coughs> สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ